สิ่งเลยละกัน มาดิครับ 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 ก็มาดิครับ เยอะเยอะเหรอ แบบนี้เลยเหรอเพื่อน ตายไปซะดีเรียบร้อย เอ้ยคากุระ อุ้ยต้องช่วยเพื่อนก่อนนะครับ แบบโคตรจะแรงนะครับเพื่อนๆ ดูดิ <laughs> ตีมัน ตีมัน อะไรจ้า <laughs> เรียบร้อย
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ให้บริการมากว่า 3 ปีเติมง่ายสะดวกปลอดภัยทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับปลอดภัยไว้ใจได้เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆเพียงใช้แค่ UID นะครับไม่ต้องให้รหัสผ่านโบนัสเพชรสูงสุดถึง 15% เลยนะครับคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับก็สามารถเติมได้นะครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends แบงแบง Can you smile in the crying to something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ Hayabusa นะครับ ซึ่งผมเพิ่งเห็น skin นะครับว่าแบบเอ้ยมันมี skin มาใหม่เหรอเนี่ย ซึ่งแบบมันเป็น skin เติมประเดิม S27 นะครับ แล้วก็ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ เอ้า ไม่ทันแล้วเหรอ มัน โอ้โห ซีซั่น27 อันนี้ซีซั่น29 นี่ผมพลาด skin ฮายาได้ไงครับเนี่ย แล้ว skin อันนี้ตัวอะไรซิวาน่าใช่ไหม <laughs> โอเค ผมว่าจะเล่น skin ใหม่แต่ว่า มาไม่ทันนะครับ คือมันน่าจะมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมไม่เห็นได้ไงครับเนี่ย คือแบบผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้แบบเกี่ยวกับการอัปเดตของเกมเท่าไหร่นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Hayabusa นะครับ จะเล่น skin น่าจะ skin นี้นะครับเพื่อนๆไม่ skin นี้ก็ skin นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูไอเทมอุปกรณ์ของ Hayabusa กันก่อนนะครับ โอเคครับ ไอเทม Hayabusa ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะใช้ตีเร็วนะครับ เป็นรองเท้าตีเร็วนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นนักล่าโจมตี ตามด้วยเจาะเกราะ แล้วก็เสียสงครามไร้สิ้นสุดหรือว่าสามง่ามนะครับเพื่อนๆ แล้วตามด้วยดาบเขียวนะครับ ไอเทมสุดท้ายก็จะเป็นเกราะเกิดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเซตนี้แรงมากนะครับ ถ้าตีตัวบางๆนะครับเพื่อนๆ ตีแท้งก็ตีเข้านะครับ แต่ว่าเราก็จะบางมากเหมือนกันนะครับ ไอเทมสำรองเนี่ยจะมีสเก็ตดาวมฤตยูไว้กันตาย แล้วก็เกราะโบราณครับ เอาไว้ออกเป็นเกราะชิ้นครึ่งราคาอันครึ่งยังไม่ใช่ชิ้นเต็มเราก็สามารถลด damage ได้นะครับเพื่อนๆ ส่วน เอ็มเบล ที่ผมใช้จะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเจาะเกราะแบบประยุกต์นะครับ แล้วก็จะเป็นเป้าเดี่ยว แล้วก็เป็นค่าแล้วได้เลือดนะครับ จริงๆใช้เป็นเผาไหม้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่คนอยากจะใช้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมจะใช้เป็นค่าแล้วได้เลือดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่า Hayabusa ที่ผมจะมาเล่น skin นั้นคือแบบผมไม่ได้ดูไง <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเล่น Hayabusa แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อัพหนึ่งมาฟาร์มก่อน เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า โอเค คือแบบเวลาเล่นชูแล้วผมชอบแบบลืมเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะตีฮีโร่ใกล้สุดแล้วก็จะกลายเป็นตี creep นะครับ <laughs> อาจจะเล่นไม่ค่อยช่ำเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าน่าจะพอถูๆไถๆได้นะครับ เดี๋ยวรอเราเวล4ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไล่แก๊งแบบเต็มๆเลยนะฮะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันฟาร์มช้าอยู่แล้วครับเนี่ยฮายาเนี่ย
迷った時は
<laughs> ไม่ได้จับนานปกติมันฟาร์มช้าอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าผมฟาร์มช้าเอง
忍道が道を示してくれる。
โอ้แต่ข้างล่าง ตัวเดียวครับ แต่ว่าคอสเขาเอาสะท้อนมานะครับ เฮ้ยสวยเพื่อน ตีธรรมดา แต่ข้างบนโดนหนักแล้วครับ ผมขอกลับบ้านไปเติมเลือดหน่อยแล้วกันนะครับ
刀の餌食となる。
ข้างบนทำไมเขาตึงกันขนาดนั้นเลยอะ ฝั่งเราสู้ไม่ได้เลยเหรอ เอ้ยเอาฮายาเดี๋ยวนี้ ulti แบบนานมากนะครับ40กว่าวิเลย
私は悪を裁くためここにいる。
ไม่น่าตายนะครับ ยังไม่ตายช่วงต้นเกม เดี๋ยวรอ late ก่อนแล้วกัน โอ้อาลูกาดอาลูกาด โอ้โห ตายนะครับเนี่ยเขามี ulti หรือเปล่า โอเค เขาไม่มี ulti ครับ เฮ้ยเพื่อนสวยสวย เมื่อกี้เขาโดนป้อมยิงนิดหน่อย
刀の餌食となる。
โอเค ข้างล่างตัวเดียว วางเงาไปแล้วด้วยนะครับ คลอส <laughs> เพื่อนเราโดนสะท้อนตายไปก่อนนะครับเมื่อกี้
命の
ผมว่าถ้าเราได้เอเคียวนักล่าโจมตีสักอันเนี่ยก็น่าจะแบบ solo queue พวกตัวบางๆได้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องอย่าเพิ่งให้ป้อมแตกนะครับ
自分に問う。何のために戦うべきか。
<laughs> ขอรักกันนะเพื่อน โอเคโอ้ยเพื่อนเรามาต่อครับ น่าจะได้อยู่ครับ เยอะขนาดนี่ไง last shot ไปหนึ่งที คลอสวางเงาตรงไหนโอ้ยวางเงาใกล้ๆเลยเหรอเพื่อน โอเค รอรับเลยครับข้างนอก เฮ้ย มันอะไรขนาดนั้นน่ะ อะไรขนาดนั้นน่ะครับ ไม่มีฟาร์มนะครับโอ้ย เพื่อนเรา แข็งใจไว้ก่อนเพื่อน ตีเต่าไม่ทันนะครับเมื่อกี้ เขาเล่นป้อมต่อเหรอ โอเค เขาเล่นป้อมต่อครับ มาดิ ตีธรรมดา ตีธรรมดา ไม่ ulti ด้วยครับ ulti มันค่อนข้างเสียเวลานะครับ เบียทริโต
この刀も崇高な精神性を求めている。
โอ้โห ลากหัวคมๆว่ะ <laughs>
忍道が
บาดังดาวน์โหลดลุมอีกแล้วอะ กำลังปลากำลังมากำลังไปกำลังมาบวกกำลังไปกลายเป็นกำลังปลา <laughs> สิ่งเลยละกัน มาดิครับมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับเยอะเยอะเหรอเยอะแล้วไงเยอะแล้วไง คือแบบถ้าเราเคลียร์ร่างปลอมเขาได้ก่อนนะเขาจะตีเบามากนะครับสำหรับลิงนะเพราะว่าร่างปลอมมันตีแรงนะครับ ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ เฮ้ยวางเงาข้างหน้าแบบนี้เลยเหรอแล้วก็อันตีแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้เลยเหรอเพื่อน ตายไปซะ <laughs> ชวบ โอเค ขอบูก่อนครับโอ้โหเพื่อน โอ้โห skill เราไม่มีครับ ulti ก็ไม่มีเมื่อกี้ เดี๋ยวเราแก้แค้นให้ทีหลังนะเพื่อน ฝากมันไว้ก่อนละกัน <laughs> อยู่นี่ครับเฮ้ยใจเย็นดีใจเย็นดีใจเย็นดีครับพี่ใจเย็นโอ้โหเกือบตายครับเกือบตาย คากุระได้ปะเหลือนิดเดียวสวย เดี๋ยวผมเก็บเลือดจากฟาร์มเอาแล้วกันนะครับ ฮัลโหลลิง ลิงโอ้โห หวดเรามาแบบนี้เลยเหรอเพื่อนเอาตายดิแบบนี้ แย่ละลิง สิงไปหนึ่งทีเรียบร้อย เฮ้ยคลอส วิ่งตามกันแบบนี้เลยเหรออะโดนดีเรียบร้อยเอ้ยคากุระ อุ้ยต้องช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกผมว่าจะไม่เข้าไปแล้วนะครับไม่เข้าไปลาดเพื่อนไงแต่ว่า เพื่อนโดนเกาะสะท้อนนะครับเมื่อกี้น่าจะโดนยิงตายเองก็เลยต้องแบบเข้าไปนะ ไม่ได้กะจะลาดนะครับเมื่อกี้จริงๆ โอเค เรียบร้อยตัวนี้ ตรงนู้น สโลว์แล้วเพื่อนตีมันนี่ไงเราตีเองก็ได้ คือแบบตอนนี้เราได้3ง่ามมาแล้วครับเราค่อนข้างจะแบบโคตรจะแรงนะครับเพื่อนๆดูดิ <laughs> หายไปเลยนะครับ <laughs> เสร็จคาริน่าไปดี โอเคฮานาบิเราก็มีของแล้วครับแบบยิงแรงมากแล้ว มาแล้วพวกเดี๋ยวเก็บงานให้ถอยไปเลยถอยไปเลยจ้าเอ๋คลอส กดสะท้อนเหรอกดสะท้อนเหรออ้าว เบียทิกต้นเกมห้าวมากเลยนะเบียทิกเนี่ย ตีมัน ตีมัน อะไรจ้า <laughs> เรียบร้อยดีครับ จ้าอียังไง โอ้มา เดี๋ยวเราแทงให้เพื่อน เอามันเลย โอ้โห แต่อลูกาดมาด้วย เรียบร้อยดีวันนี้ <laughs> โดนอลูกาโดดที่หนึ่ง เดี๋ยวขอมาเคลียร์เลนบนสัก wave หนึ่งก่อนนะครับ เฮ้ย มีคนในนี้อยู่ตรงนี้ ฮัลโหลเพื่อน ไปไหนครับ ไปไหนครับ ตีดูดเลือดเหรอ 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 <laughs> อุ้ย ตรงกลางโดนแฮะ กี่ตัว โอ้ ลิงอยู่ตรงนี้ จ้าเอ๋ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นไว้ เย็นไว้ครับ โอ้โห โดน โดน บอกแล้วไงว่าให้ใจเย็น <laughs> ไว้เอาไปแล้วครับ โอเค เลนล่างนิดเดียว โอ้ย ปอมมันแย่งความดีผมไปอีกอะ เช็คตีให้ขึ้นชื่อเราซะหน่อย ตีเลยแล้วกันนะครับ เขาไม่กันนะ เขาปล่อยแตกเลย โอเค จบ โอเคครับเพื่อนๆ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Hayabusa นะครับ damage ที่เราทำไปตอนนี้ก็ 33% เลยนะครับ ก็คือได้เคียวเจาะเกาะแล้วก็3ง่าม3อันนี้ก็คือโคตรแรงแล้วนะครับสำหรับฮายานะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ เจอกัน